สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมคะว่าเวลาเราจะซื้อประกันเนี่ยไอ้เรื่องตรวจสุขภาพที่เขาพูดกัน มันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบหมดเปลือกเลยค่ะว่า จริง ๆ แล้วบริษัทประกันเขาเช็คอะไรบ้าง แล้วทำไมก็ต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ มาหาคำตอบกันครับ
เอาละครับคำถามแรกที่พุ่งเข้ามาในหัวเลยก็คือ แล้วฉันล่ะ ฉันต้องตรวจสุขภาพไหมคำตอบที่หลายคนอาจจะสบายใจขึ้นก็คือ ไม่เสมอไปครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องโดนจับไปตรวจสุขภาพแบบเต็มรูปแบบนะ เรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับโปรไฟล์ความเสี่ยงของคุณล้วนๆเลยครับ
แล้วไอ้ความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยเขาดูกันจากอะไร หลักๆเลยนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 5 เรื่องด้วยกันหนึ่งเลยคืออายุ อันนี้ชัดเจน ยิ่งอายุเยอะความเสี่ยงก็สูงขึ้นเป็นธรรมดา 2 คือวงเงินความคุ้มครองที่คุณขอ แน่นอนว่าถ้าขอความคุ้มครองสูงๆ เขาก็ต้องขอเช็คละเอียดหน่อย 3. ประวัติสุขภาพที่ผ่านมาของคุณ 4 คืออาชีพที่คุณทำ และสุดท้ายไลฟ์สไตล์อย่างเช่น คุณสูบบุหรี่หรือเปล่า เขาจะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้แหละครับมาประกอบกัน
ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ลองนึกภาพว่ามันมีอยู่ 3 ด่านหรือ 3 เลเวลแล้วกัน เลเวลแรกเลยง่ายสุดๆ คือ non medical อันนี้แค่ตอบคำถามสุขภาพในเอกสารอย่างเดียว จบ ขยับมาเลเวล2 paramedical อันนี้จะเริ่มมีการวัดอะไรนิดๆหน่อยๆ เช่น ความดัน ส่วนสูง น้ำหนักอะไรพวกนี้ครับ และเลเวลสุดท้ายด่านบอสเลยก็คือ full medical อันนี้แหละครับที่จะมีการตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ หรืออาจจะไปถึงขั้น X-ray
โอเค ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดกันว่าเขาตรวจอะไรเป๊ะๆบ้างเนี่ย ผมว่าเรามาทำความเข้าใจภาพใหญ่กันก่อนดีกว่า ว่าจริงๆ แล้วใครกันแน่ที่เป็นคนตัดสินใจเรื่องของเรา แล้วก็เป้าหมายที่แท้จริงของทั้งหมดนี้ มันคืออะไรกันแน่
คนที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจทั้งหมดนี้ เราเรียกเขาว่า underwriter ครับ หรือถ้าจะให้เรียกง่าย ๆ ก็คือ ผู้พิจารณารับประกันนั่นเอง พวกเขาเป็นเหมือนนักวิเคราะห์ความเสี่ยงมืออาชีพเลยล่ะครับ หน้าที่ของเขาคือเอาข้อมูลทุกอย่างของคุณ ทั้งใบสมัครผลตรวจสุขภาพ ไลฟ์สไตล์ มาดูทั้งหมด แล้วก็ตัดสินใจว่า โอเค เคสนี้รับได้ไหม แล้วถ้าได้จะต้องคิดเบี้ยประกันเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม
และนี่คือประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ต้องย้ำเลยว่า เป้าหมายของการตรวจสุขภาพเนี่ยไม่ใช่การจ้องจะจับผิด หรือหาเรื่องปฏิเสธคุณนะ แต่เป้าหมายหลักจริง ๆ คือ การตั้งราคาที่ยุติธรรมสำหรับทุกคนครับ มันคือการทำให้แน่ใจว่าเบี้ยประกันที่คุณจ่ายไป มันสะท้อนความเสี่ยงที่แท้จริงของคุณ ไม่มากไป ไม่น้อยไป แฟร์ๆกันทั้งสองฝ่ายครับ
เอาละพอ Underwriter เขาดูข้อมูลเราเสร็จปุ๊บ ผลที่ออกมามันก็จะเป็นไปได้อยู่ประมาณ 5 ทางหลักๆ ครับ ทางแรกดีที่สุดเลย คืออนุมัติผ่านฉลุยตามมาตรฐาน ทางที่2อาจจะอนุมัติเหมือนกัน แต่ขอเพิ่มเบี้ยประกันนิดหน่อยนะ เราเรียกว่ามี loading ครับ ทางที่ 3 คืออนุมัติ แต่มีข้อยกเว้นบางอย่าง เช่น อาจจะไม่คุ้มครองโรคที่คุณเคยเป็นมาก่อน ส่วนอีก 2 ทางที่เหลือ ก็คืออาจจะขอเลื่อนการพิจารณาไปก่อน หรืออาจจะปฏิเสธไปเลย และสุดท้ายเขาอาจจะยื่นข้อเสนอใหม่มาให้ เป็นแผนอื่นที่เขามองว่าน่าจะเหมาะกับคุณมากกว่าก็ได้ครับ โอเคครับ มาถึงคำถามสำคัญที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดแล้ว ว่าไอ้ที่บอกว่าตรวจสุขภาพเนี่ย สรุปแล้วเขาตรวจอะไรกันบ้าง เรามาดูกันแบบชัดๆ ทีละอย่างเลยดีกว่า เริ่มจากด่านพื้นฐานที่สุดก่อนเลย สิ่งที่แทบจะทุกคนต้องเจอแน่ ๆ มีอยู่ 2 อย่างครับ อย่างแรกเลยคือการตอบคำถามสุขภาพ อันนี้ก็จะถามทั่วไปเลยครับ เคยป่วยเป็นอะไรไหม ผ่าตัดไหม ครอบครัวมีใครเป็นโรคอะไรบ้าง ไลฟ์สไตล์เป็นยังไง อันนี้คือการแถลงข้อมูลตามจริง อย่างที่ 2 คือการวัดสัญญาณชีพง่ายๆครับ ก็คือชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง เพื่อดูค่า BMI แล้วก็วัดความดันกับชีพจร basic มากๆครับ
ทีนี้ถ้าเคสของคุณต้องตรวจละเอียดขึ้นอีกนิด ก็จะมาถึงด่านของการตรวจเลือดกับปัสสาวะ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ เขาไม่ได้ดูอะไรซับซ้อนขนาดนั้น หลักๆ เลย เขาจะดูค่าความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด เพื่อเช็คสุขภาพโดยรวมของเรา ดูระดับน้ำตาลกับไขมันในเลือด อันนี้สำคัญมาก เพราะมันบอกความเสี่ยงโรคเบาหวานโรคหัวใจได้ แล้วก็จะดูการทำงานของตับและไต เพื่อให้มั่นใจว่าอวัยวะหลักๆ ของเรายังทำงานได้ดี ส่วนการตรวจปัสสาวะก็เหมือนการสแกนคัดกรองอีกรอบหนึ่งครับ
อ๋อแล้วก็มีการตรวจบางอย่างนะครับที่เขาจะทำไม่ได้เลยถ้าคุณไม่อนุญาต นั่นก็คือการตรวจหาเชื้อ HIV ค่ะ อันนี้ต้องมีการเซ็นยินยอมเป็นพิเศษ และอีกอย่างที่น่าสนใจคือ ถ้าคุณแถลงว่าคุณไม่ได้สูบบุหรี่ บางทีเขาอาจจะมีการตรวจหาสารนิโคตินเพื่อยืนยันด้วย ซึ่งอันนี้มีผลกับค่าเบี้ยประกันของคุณแบบเต็มๆเลยนะครับ
คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะโดนตรวจเลเวลไหน ใครต้องตรวจอะไรบ้าง หลักเกณฑ์มันไม่ได้มีแบบเดียวสำหรับทุกคนนะครับ มันจะปรับเปลี่ยนไปตามแต่ละเคสเลย
แต่ให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ ลองดูguideline คร่าวๆ แบบนี้ ถ้าคนอายุยังน้อยๆ สักต่ำกว่า 35 แล้วก็ขอวงเงินคุ้มครองไม่สูงมาก ส่วนใหญ่เลยจะจบแค่เลเวลแรก คือตอบคำถามกับวัดความดันนิดหน่อย สบายๆ ครับ แต่พออายุเริ่มเข้าสู่ช่วง 35-45 หรือขอทุนสูงขึ้นมาหน่อย อันนี้อาจจะต้องตรวจเลือดดูค่าน้ำตาล ค่าไขมันเพิ่ม อาจจะมี X-ray ปอดหรือเช็คคลื่นหัวใจเข้ามาด้วย และสุดท้าย ถ้าคุณอายุ 45 ขึ้นไป หรือขอทุนประกันสูงมากๆ อันนี้ก็มีแนวโน้มที่จะต้องตรวจแบบจัดเต็มครับ ทั้งตับไต X-ray คลื่นหัวใจครบเซตเลย
รู้แล้วว่าจะต้องเจออะไรบ้าง ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญสำหรับเราแล้วครับ ก็คือ แล้วเราจะเตรียมตัวยังไงล่ะทำยังไงให้วันไปตรวจ ผลออกมาเป๊ะที่สุด ดีที่สุด มาดูกันครับ
เคล็ดลับง่ายๆเลยนะครับ 1. ก่อนตรวจต้องงดอาหารและเครื่องดื่ม ยกเว้นน้ำเปล่านะครับ สัก 8-12 ชั่วโมง 2. ก่อนวันตรวจสัก 24 ชั่วโมง พยายามเลี่ยงแอลกอฮอล์ ชากาแฟ แล้วก็อย่าเพิ่งไปออกกำลังกายหนักๆ 3. นอนให้เต็มอิ่ม 4. ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆครับ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก ถ้าวันนั้นคุณรู้สึกไม่สบาย เครียด หรืออดนอน ให้เลื่อนนัดเลยครับ อย่าฝืนไป เพราะมันมีผลกับค่าเลือดและความดันของคุณแน่นอน
ของที่ต้องเตรียมไปวันตรวจนะครับ checklist ง่ายๆเลย บัตรประชาชนหรือพาสปอร์ต list ยาที่คุณกินอยู่เป็นประจำ ถ้ามีผลตรวจสุขภาพล่าสุดก็พกติดด้วยก็ดีครับ และสุดท้ายถ้าต้องมีการเซ็นเอกสารยินยอมอะไรเป็นพิเศษ ก็อย่าลืมเตรียมไปด้วยนะครับ หลังจากตรวจเสร็จแล้วจะเป็นยังไงต่อ ก็เข้าสู่ช่วงรอครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณ 3 วันถึง 2 อาทิตย์ ระหว่างนั้นผลตรวจจากโรงพยาบาลจะถูกส่งตรงไปที่บริษัทประกันเลย พอไปถึงปุ๊บ ทีม Underwriter ก็จะเอาทุกอย่างมาวิเคราะห์รวมกัน แล้วคุณก็จะได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการ พอคุณได้ข้อเสนอนั้นมาแล้ว ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วครับว่าจะตอบรับหรือจะลองคุยต่อรอง หรืออาจจะหาเอกสารการแพทย์อื่นๆ ไปยื่นเพิ่มเติมก็ได้
แล้วผมอยากจะบอกว่า สิ่งสำคัญที่สุดย้ำนะครับสำคัญที่สุดในกระบวนการทั้งหมดนี้เลยคือ ความซื่อสัตย์ครับ การเตรียมตัวดีเป็นเรื่องที่ดี แต่การให้ข้อมูลต่ำความจริงคือกลยุทธ์ที่ดีที่สุด เพราะการพยายามปกปิดอะไรบางอย่างมันอาจจะทำให้กรมธรรม์ของคุณมีปัญหา จนถึงขั้นถูกปฏิเสธการจ่ายเคลมในอนาคตได้ ซึ่งมันไม่คุ้มกันเลยจริง ๆ ครับ
ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดในประโยคเดียวเลยนะครับ ก็คือ การตรวจสุขภาพจะมากหรือน้อย มันขึ้นอยู่กับ 3 อย่าง อายุของคุณ วงเงินความคุ้มครองที่คุณขอ และประวัติสุขภาพของคุณ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวสำหรับทุกคนครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากคำถามให้คุณได้กลับไปคิดต่อนิดนึงครับว่า สุขภาพของเราในวันนี้ มันกำลังส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับความมั่นคงทางการเงินของเราในอนาคตบ้าง เพราะสุดท้ายแล้วการวางแผนเรื่องประกัน มันก็คือการวางแผนอนาคตที่มั่นคงให้กับตัวเราและคนข้างหลังนั่นเองครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ